ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เรามาอยู่กับเกม War Thunder Mobile วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า T หกสิบสอง จากค่ายโซเวียต ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ตรงนี้ สายวิจัยที่ ห้าสิบสี่ ที่ ห้าสิบห้า เป็นรถถังขนาดกลาง เรามาอธิบายสเปคกันเลย อาวุธหลักขนาดปืน หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตร ความเร็ว ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วถอยหลัง แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มวล สามสิบเจ็ด ตัน กำลังพล สี่ นาย การเจาะเกราะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มิล เวลาเติมกระสุน เก้าจุดเก้า วิ ความเร็วในการหมุนป้อมปืน สิบเจ็ด วิ เกราะที่หนาที่สุดคือตรงนี้ครับ คือมันไม่สม่ำเสมอ บางทีก็เป็นพันอ่ะ อย่างตรงนี้เป็นพันเลย ส่วน อย่างที่บอกครับว่ามีพลประจำรถสี่นายได้แก่ คนขับ พลบรรจุ มือปืน แล้วก็ผู้บังคับบัญชา อันนี้จะเป็นถังเชื้อเพลิง ถังเชื้อเพลิง ถังเชื้อเพลิง แต่มันสามารถเก็บกระสุนได้ ถังเชื้อเพลิง อันนี้จะเป็นช่องปืนใหญ่ อาวุธหลัก สถานีวิทยุครับ นี่ระบบขับเคลื่อนการเล็งแนวนอน มีมีที่เก็บกระสุนตรงนี้อีก เครื่องยนต์ ซี เอช ที แซด วี ห้าสิบห้า วี เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า หม้อน้ำ อันนี้ระบบส่งกำลังความเร็วสูงสุดอะไรนั่นนะครับ ซึ่งก็มีแค่นี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เล็ง อุปกรณ์เล็ง อันนี้ก็ออปติกสำหรับผู้บัญชา ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ส่วนอาวุธก็ตามนี้เลยนะ เนี่ย ตามนี้เลย ดูอ่านกันเอาเองนะ โอเค เราไปออกศึกกัน เรามาเอ่อเรามาอยู่กับแมปโปแลนด์ เรามาเกิดที่จุด ซี โอ ด้านหน้าเราเป็น T เจ็ดสิบสอง เอ ผมเก็บเงินซื้ออยู่ โอเค ผม ผมไม่กล้าไป เนี่ย แล้วคือเวลาเลี้ยวของรถถังรัสเซียผมไม่ชอบคือ มันจะเคลื่อนที่แค่ล้อเดียว ซึ่งมันจะช้ามาก ถ้ารถถังเยอรมันหรือว่าของอเมริกาอย่างเงี้ยคือมันจะขับเคลื่อนทั้งสองล้อเลยมันจะง่ายหน่อย โอเค เมื่อกี้ผมโดนมัคคาว่าเจาะเกาะไป เดี๋ยว ผมผมค่อนข้างกลัวมัคคาว่า เกาะมันหนามาก โอเค หวังว่าเขาจะไม่เห็นผม ใช่ มีมัคคาว่าอยู่ตรงนั้นซึ่ง น่ากลัวเลย ไม่ใช่แค่น่ากลัวเลยโคตร ผมขอใช้คำหยาบนะ โคตรน่ากลัว โอเคผมฆ่าไม่ตายซึ่งตอนนี้ ผม ออกไปได้แค่ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งซ้ายผม โดนมัคคาว่าดักอยู่ โอเคโอเคผมไปก่อนผมไปก่อนแล้วกัน พื้นที่สี่อันตรายมากเลยนะ โอเค นั่นแหละผมโดนยิงผมผมไปก่อนผมไปก่อนโอเค ผมหาพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน คือแค่ตอนนี้ผมอันนี้ไม่ได้ผมเลยจะซ่อมก่อน โอเค ตอนนี้ยัง ไม่ได้เป็นอะไรมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่หก ว้าว ซ่อมอีกห้าวิห้าสองหนึ่งโอเคโอเค ถอยหลังแปดกิโลเมตรซึ่งมันก็ ไม่ได้เร็วเลยขนาดนั้นนะ แต่ก็ พอใช้ก็แล้วกันนะ แปลมีศัตรูแถวๆนั้น โอเคทำลายท้าย ท้ายอะไร ผมไม่แน่ใจซึ่งผมไม่ค่อยกล้าออกแล้ว โอเคผมเจอทีหกสิบสองเหมือนกัน โอเคผมยังไม่กล้าออกไป โอ้ ส่วนดุเดือด โอ้คนใช้ทีหกสิบสองเยอะ คือตอนนี้ผมไม่กล้าออกถ้าไม่มีเพื่อนอะ โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด T หกสิบสองไม่ไม่เนี่ย ใครยิงผมเนี่ย โอเคผมขอความช่วยเหลือก่อน ใช่เอาสโมกไป สโมกไปสิบวิ จะซ่อมเสร็จ ทันไหมสิบวิ โอ้สาม ผมถอยก่อนถอยก่อน โอ้ เรามาอยู่ในแมปของเวียดนามกันนะครับ ซึ่งผมมาอยู่ที่ จุด C จุด C จุด C อันตรายเลย คือส่วนใหญ่มันเป็นน้ำไงทุกคน มันก็เลยจะค่อนข้างโล่งหน่อย และน้ำผมไม่ค่อยชอบมันมันสามารถตายได้เสมอ โอเคผมจะตามคันด้านหน้าไปมันอ่านว่าอะไร ชัวทอมเอสอะไรอะมันเป็นของรัสเซีย โอ้ my god ผมฆ่าไม่ตาย บ้าเอ้ย โอเคฆ่าหนึ่งโอเค ของอังกฤษวะนะใช่ คือตอนนี้เหมือนเขาจะโดนยิงตรงนู้นผม ยังไม่ไปผมมาอยู่กับเพื่อนดีกว่า แต่ถ้าเพื่อนผมตายผมก็ไปเหมือนกันแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เขาขึ้นไปผมก็ขึ้นนะ เข้าไปผมเข้าไป ซึ่งโอ โอเค ยังไม่มีศัตรูเยอะมากมายซึ่ง จุด A และจุด C โดนยึดนะตอนนี้ ซึ่งเราอยู่จุด B ผมคิดว่าถ้าเราออกไปมันจะเป็นยังไง โอเคผมไปจุด C ก็ได้ ผมตาม เอ็ม สองสี่เจ็ด ไป โอเค เอ็ม สองสี่เจ็ด ยิงเมื่อกี้แปลว่า มีศัตรูซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะตายแล้ว ตอนนี้จุด C ทีมเรากำลังเข้ายึดครับจุด A ก็เหมือนกันตอนนี้เราได้เปรียบมากในการยึดพื้นที่แต่ ศัตรูยังไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่ดังนั้น ก็อย่าประมาทกัน โอเคทีมศัตรู ผมว่าศัตรูน่าจะไปอยู่จุด A กันเยอะ โอเค อืมถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมกดเครื่องบินไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคมันหายไปแล้ว เอ้ยศัตรูหายไปไหนหมดเนี่ย ผมไม่ผมยิงไม่ถึงหรอก มองโอเคมันมาใกล้เดี๋ยวมันก็ตก เห็นไหมนั่นแหละ คือผมได้เครื่องบินทิ้งระเบิดตอนนี้ผม อยู่แบบจุดที่กว้างว่างแบบ ถ้าผมกดตอนนี้คือผมจะตายง่ายๆเลยผมยังไม่กดดีกว่า ซึ่งตอนนี้ศัตรูมันน้อยมาก มันไม่มีศัตรูเลย ศัตรูจะไปกองกันอยู่ที่จุด A ซึ่งโอเคเขาขอ เอส โอ เอส แปลว่าจุด A น่าจะอันตรายสุดละ โอเคเรามุ่งหน้าไปจุด A กันนะครับ ระหว่างทางก็ระวังด้วย โอเค ก็มีศัตรูอยู่ด้านหน้าหนึ่งคัน สองคัน โอเคเขายิงแล้ว เพื่อนผมฝั่งนี้นะซึ่ง โอเคเขาอยู่ตรงนู้นตายกันหมดแล้ว โอเคผมฆ่าสอง ฆ่าสองแล้วรอโหลดอยู่ โหลด เก้าจุดเก้า วิผมนานเลยนานอยู่นะ ทีนี้ศัตรูเหลือแค่คันเดียวแล้วแหละก็คือคันที่อยู่ด้านหน้าผมนั่นแหละ มีสองคันอ่ะ โอเคผมผมโดนยิงผมโดนยิงอะ เวลาในการบรรจุตอนนี้เพิ่มขึ้นเพราะว่า คนของผมเอาเนี่ย เรียกว่าหมดสติ แต่ว่าเหลือแค่คันเดียวเมื่อกี้ ใช่แต่เมื่อกี้มันเหลือแค่คันเดียวจริงๆนะทุกคน โอเคผมชนะ ผมอยู่ในแมปของ阿拉斯ก้าซึ่ง เหมือนจะแมปใหม่ใน Thunder Mobile ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกันนั่นแหละ阿拉斯ก้าผมยังไม่คุ้นดังนั้นผมจะยังไม่ค่อย ไปสักเท่าไหร่ ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ โอเคผมจะไปเจอผมจะไปจุด A จุด A น่าจะมี เอ่อ ผู้เล่นเยอะกว่า ซึ่งผมอาจจะตายง่ายกว่า นี่คล้ายๆแบบทะเลทรายอเมริกาเหมือนกันนะเนี่ย หรือแบบโปแลนด์ คือต้นไม้มันเยอะคือผมไม่ชอบอะ ผม โอเคผมค่า หนึ่ง เอ็ม สี่สิบเจ็ด เอ หนึ่ง โอเคผมยังไม่เจอ ศัตรูผมว่าผมจะอยู่ตรงนี้ไปก่อน ว่าโอเค ผมไม่กล้าขึ้น นั่นเลยผมออกก็แล้ว แล้วผมจะไปทางโน้น เพื่อที่จะอ้อมไปแบบ T หกสิบสองกับ T ห้าสิบห้า อันนั้นน่ะ นั่นแหละผมคิดว่าอาจจะเป็นแผนที่ work เอ็ม สองสี่เจ็ดอยู่ตรงโน้น โอ้ผมยิงไม่โดนอะ ผมไปด้านหน้าดีกว่า คือ เอ็ม สองสี่เจ็ด อยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าคือผม ไม่กล้าเลยอะ แล้วคือศัตรูด้านหน้าเยอะด้วยไง โอเคผมมาตรงนี้ดีกว่า ไทเกอร์ทูอยู่นู่น จะไปหาไทเกอร์ทูโอเค เอฟ สองสี่เจ็ดอยู่นู่นโอเคโอเค ผมไม่โดนยิงเลย โอเคผมยัง ไม่กล้าเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้ตายแล้วครับทุกคนตอนนี้คือผมจะรอดไหมเนี่ยผมจะรอดไหม ผมจะรอดไหมส่งกำลังใจช่วยผมด้วยนะ โอเคโอเคโอเคกระสุนเพิ่งโหลดเสร็จ โอเคผมก็ถอยไม่ได้เครื่องยนต์ไม่ได้ โอเคผมรอดมาได้เฉยเลย โอ้ ตอนนี้คือ เขาไม่สนใจผมกันแล้วเหรอเนี่ย ก็ โอ้เมื่อกี้คือน่าเสียดายมากคือแบบ แบบโหหลายคันลุมผมอยู่ คันเดียวอะ แล้วคือเพื่อนผมก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอเคว่าโอเคมัน ใครยิงเพื่อนผมเนี่ย โอเคว่า ผมถอยก่อนอันนี้ เอาสโมกไปสโมกไปโอ้ผมชนต้นไม้ โอเคโอเค ผมเจออีกแล้ว โอเคว้าวเดี๋ยวผม จะไปหลบก่อน เดี๋ยวตรงนี้ก็มีอ่ะ บ้าปะเนี่ย จริงดิ โอ้ทุกคน โอ้คือผมโดนยิงโอ้ไม่โดนโอเคผมตาย โอเค ตอนนี้ผมมาเกิดที่แมปญี่ปุ่น ต้องยึดจุด A ตรงโน้น ผม ผมจะใช้แผนแบบว่าอ้อมไปด้านหลังอะ คืออย่างนี้ใช่ไหมทุกคนผมอยู่ตรงเนี้ยคือผมจะอ้อม ไปตรงเนี้ยแล้วผมก็จะไปจุดเกิดตรงเนี้ย โอเค ก็ผมให้โจมตีจุด A ไปก่อน ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีรถถัง ฝั่งผมไปแบบผมไม่ได้แต่ว่าคืออย่างเนี้ยมันค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามันเป็นจุดที่ศัตรูเกิดแล้วรถถังมันจะเยอะมากซึ่งผมก็ต้องลองไปเสี่ยงดู ถ้าผมเจอรถถังที่ไม่ค่อยดีผมก็สามารถ ฆ่าได้อย่างง่ายดายแต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอกันมาเป็นฝูงอะก็ มันฝูงหมาป่าก็คือแบบ ไม่ได้ ความเร็วสูงสุดมันห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเมื่อกี้ผมขับได้หก ห้าสิบหกอะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ซึ่ง แปลว่าจุดเกิดมันน่าจะต้องอยู่แถวนี้สินะ จุด A อยู่นู่นจุดเกิดมันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ ว่ายังไงก็ต้องมีรถถังมาเกิดแถวจุดนี้แหละ ผมจะรอไป หายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย รถถังหายทุกคน หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ อ๋อเขาจะไปตรงนู้นกัน เค บี เอ็ม พี อยู่นู่น ซึ่งมันไกลผมยิงไม่ถึง ผมว่าจุดนี้มันก็น่าจะมีรถถังเกิดอยู่แต่มันไม่มีเลยอะ คือมันไม่มีรถถังเกิดแล้วไปเกิดจุด A กันหมดซึ่งผมมาอยู่ ตรงนี้ โอเคผมว่าผมจะลองเสี่ยงดวงไปอยู่ ไม่มีรถถังมาเกิดแถวนี้หรอก มั้งนะ คือผมไปสุดแล้วผมก็ต้องกลับมาเพราะมันไม่มี ใครไปเกิดตรงนั้นเลย เพราะมันก็ต้องเกิดเถอะ โอเคผมยิงไม่โดน โอเคผมยิงไม่โดน แค่นั้นแหละผม ปืนสูงเกินไป โอเคผมปล่อยสโมกไว้ก่อนแล้วกัน โอ้เอ็มสามบลิตอีกแล้ว โอเคทุกคนมา ซึ่งจุด A อยู่โน่นเหมือนเขาจะไปสู้กันที่ปราสาทกันเยอะแต่ว่าเขาไม่ไปสู้กันที่จุด A เนี่ยนะ อย่างงง ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวคนไหนก็บอกมาได้เลยนะ เออโอเค ว้าว เหมือน โอ้เจออีกแล้วที ห้าสิบห้า เอ คันนี้ ผมหาตำแหน่งไม่เจอ น่าจะถอยไปแล้ว แต่ที่ ห้าสิบห้า เอ ผมว่ากบมันหนามากนะ ฮะ โดนลีโอพาร์ดหนึ่งวันยิง โอเค ผมถอยมาก่อน ผมถอย ถอย ผมถอยมาก่อน ผมถอยมาก่อน แล้วค่อยไปสู้ นี่คือยังไม่เสร็จเต็มที่นะ โอเค คือนั้นมันหมุนป้อมช้ามาก ใครมันยิงผมอีกแล้วเนี่ย ใครมันยิงผมอีกแล้วเนี่ย มันไม่มีคนอื่นให้ยิงหรือไงต้องมายิงผมเนี่ย ใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณ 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 ใช่ คือมันหันป้อมหมุนป้อมปืนช้ามาก ผมเลยจะทำสิ่งที่ค่อนข้างโง่ที่สุดเลยคือ ผมมาซ่อมตรงนี้ โอเค เหลืออีกกี่วิเนี่ย ใช่ผมจะเสร็จแล้ว ผมจะเสร็จแล้ว โอเค คือมันก็หมุนป้อมปืนมันก็ไม่ได้เร็วอยู่แล้วนะ ยิ่งพอเสียอีกคือแบบ ช้ามาก โอเคผมฆ่าอีกหนึ่ง แล้วใครอยู่จุด A เนี่ย มันจะมีรถถังอยู่นะ มีตรงนี้อีกหนึ่งคันนะ รถถังตรงเนี้ย โอ้ ผมถ้าผมออกไปจุด A จะยิงผมได้ แต่ว่าผมจะออก ผมกดต่ำอยู่นะ เท่าไหร่ไม่รู้ โอเค ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวคันไหนก็บอกมาได้เลยนะ ก็สำหรับเจ้า T หกสิบสอง คันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มันก็ผมสรุปให้ฟังเลยคือ ยิงแรงเกาะบาง วิ่งเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการโหลดที่ค่อนข้างช้า ถ้าใครอยากจะไปใช้กันได้ก็ไปใช้กันได้นะครับที่นี่สายวิจัยที่ห้าสิบสี่ที่ห้าสิบห้า ราคาคันนี้ที่ผมซื้อมาประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นั่นแหละ อย่างแพงจัด ซึ่งผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ